คำอาราธนาในเวลาทำบุญของพี่น้องพุทธศาสนิกชนนั้นมีกี่รูปแบบและมีวิธีการใช้อย่างไร สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ วันนี้นำท่านผู้ชม มาที่ห้องพระ ด้านหลังของผมนี้ เรียกว่าหลวงพ่อหินนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่กับวัด นาลันข้าว ก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของผมนะครับก็เลยถือโอกาสนำท่านผู้ชม มาที่วัด มาชมหลวงพ่อหินด้วยนะครับแล้วก็มาถ่ายทำคลิปด้วย ในโอกาสที่ผมได้เดินทางมากับครอบครัวเพื่อที่จะมาเยี่ยมคุณพ่อ ซึ่งทราบว่าไม่ค่อยสบาย หยุด4วันที่ผ่านมาก็มีภารกิจที่จังหวัดเชียงราย วันนี้ก็เลยขออนุญาตผู้บังคับบัญชา มาเยี่ยมบิดา และก็ถือโอกาสมาพูดคุยกับท่านผู้ชมด้วยเลย ที่กุฏิรับรองของหลวงพ่อเจ้าวาด ซึ่งบริเวณกุฏิรับรองของหลวงพ่อเจ้าวาดนี้ ในส่วนหนึ่งก็จะเป็นห้องที่ประดิษฐานหลวงพ่อหินที่อยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งนักศึกษาก็ดีผู้รู้ก็ดี ก็บอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปหิน ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า700ปีถึง 1,000 ปีโดยประมาณนะครับ เพราะว่าวัด มานาลานข้าวแห่งนี้เป็นวัดที่บูรณะขึ้นใหม่ เดิมทีก็เป็นวัดที่เป็นวัดร้างไม่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาแต่ประการใด สมัยที่ผมเป็นสามเณรน้อยก็อยู่กับหลวงพ่อ รูปหนึ่งเรียกว่าเป็นหลวงตาชื่อว่าหลวงตาลวดนะครับเป็นพระที่มาดูแลและก็รวบรวมศรัทธาญาติโยมบูรณะขึ้นใหม่ แล้วก็ สร้างในปีหรือว่าบูรณะขึ้นในปี 2523 ปีที่ผมจบประถมศึกษาปีที่ 6 พอดี ก็ไปเจอพระพุทธรูป3รูป3องค์บนนะครับเรียกว่าหลวงพ่อหินก็เลยได้นำมาประดิษฐานให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชากันณที่กุฏิรับรองหรือกุฏิหลวงพ่อเจ้าวาดรูปนี้นะครับ ซึ่งเจ้าวาดก็คือพระครูประคุณธรรมวิจารณ์ ก็เป็นลูกผู้พี่ผู้น้องกับผม โดยท่านพระครูนั้นเป็นลูกผู้พี่ เป็นลูกของพี่สาวคนโตของพ่อนะครับ ส่วนผมเป็นลูกผู้น้อง แต่ว่า นับตามอายุแล้ว ผมเป็นพี่นะครับตามศักดิ์ท่านเป็นลูกผู้พี่ผมเป็นลูกผู้น้อง แต่ถ้าตามอายุแล้วผมเป็นพี่นะครับหรือว่าเป็นโยมพี่นะครับ นี่คือที่มาที่ไปของวัด นาลานข้าวแห่งนี้นะครับตามชื่อของหมู่บ้านหากว่าท่านผู้ชมท่านใดมีโอกาสมาท่องเที่ยวที่ร่องเขานครชุม ก็จะมีโฮมสเตย์รองรับอยู่หลายที่ด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็บ้านน้องสาวผมเองนะครับจารุวรรณโฮมสเตย์ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะนิยมมาเที่ยวกันที่ร่องเขานครชุมนี้ก็จะมี2ฤดูกาลด้วยกัน โดยเฉพาะในฤดูหนาวก็ ในฤดูของเดือน มกรากุมภาหรือว่าต่อด้วยธันวาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับพื้นที่ก็ปกคลุมไปด้วยหมอกเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของนักท่องเที่ยว และก็ในช่วงของฤดูฝน ฤดูฝนนั้นก็ภูมิทัศน์ทั้งร่องเขาฝั่งตะวันตก ภูเขาปกโล้น ฝั่งตะวันออกนะครับ ภูเขาฝั่งตะวันออกก็จะเขียวชอุ่มสวยสดงดงามพืชพันธุ์ธัญญาหาร ไม่ว่าจะเป็นไร่ข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นไร่นาเรือกสวนเขียวชอุ่มสวยสดงดงาม นักท่องเที่ยวก็นิยมมานะครับหากว่าท่านผู้ชมท่านใดมีโอกาสก็ขอเชิญนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ นำ เรื่องเกี่ยวกับคำอาราธนาต่างๆมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับตามคำขอของท่านผู้ชมว่า ในพิธีทำบุญของพี่น้อง ศรัทธาประชาชนเราเนี่ยเวลาไปประกอบพิธีทำบุญ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการกล่าวคำอาราธนา ว่าจะใช้บทไหนกล่าวอาราธนาอย่างไรนะครับจึงเป็นที่มาของคลิปนี้ ตามคำแนะนำของแฟนรายการ โดยพื้นฐานแล้วคำอาราธนาในทางพระพุทธศาสนา ในเวลาทำบุญของพี่น้อง คนไทยเราพี่น้องพุทธศาสนิกชนเราเนี่ยก็จะมีอยู่3รูปแบบเป็นหลักก่อนนะครับ รูปแบบแรกก็คือคำอาราธนาศีล การประกอบทุกครั้งก็จะเริ่มด้วยการกล่าวคำอาราธนาศีล มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ นี่อีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบสองก็คือมะยังพันเตติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ ต่างว่าท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้ชมคลิป ว่า วิสุงวิสุงรักขณทายะแปลว่าอย่างไรก็ลองย้อนกลับไปชมคลิปดูนะครับผมได้นำสาระเกี่ยวกับคำนี้นำเสนอกับท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นจึงสรุปว่าคำอาราธนาศีลนั้นก็จะมี2แบบ แบบที่มีวิสุงวิสุงกับแบบที่ไม่มีวิสุงวิสุงนะครับนี่คือคำอาราธนาแบบหนึ่งก็คือคำอาราธนาศีล คำอาราธนาแบบที่สองก็คือคำอาราธนาธรรมครับ คำอาราธนาธรรม ผมก็ได้นำเสนอกับท่านผู้ชมไว้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปที่ 59 และก็คลิปที่ 81 ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำผิดอย่างไรขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับลองย้อนกลับไปดูครับว่าคำอาราธนาธรรมที่นำเสนอไว้นั้นเป็นอย่างไร ก็ เพื่อที่จะเป็นการฟื้นความจำสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ชมนะครับก็ขออนุญาต กล่าวคำอาราธนาธรรมให้ท่านผู้ชมผู้ที่ยังไม่ได้ชมคลิปมาก่อนได้ฟังกันนะครับพลัมมาจะโลกาธิปติสามปติ กะตัญชลีอนาธิวรังอายาจทา สันติทะสัตตาอประชักขชาธิกา เทเสหิธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง นี่คือคำอาราธนาธรรมที่มีมาในพระไตรปิฎกทั้งสองฉบับและในคัมภีร์วุตโตไทยนะครับ คำอาราธนาแบบที่3ก็คือคำอาราธนาพระปริตร เวลาพระสงฆ์ท่านจะเจริญพระพุทธมนต์ มัคคนายกก็จะต้องกล่าวคำอาราธนาพระปริตรก่อนนะครับคำอาราธนาพระปริตรก็จะมีดังนี้ครับวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุขวินาสายะปริตังพลูทมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพลูทมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังพลูทมังคลัง นี่คือคำอาราธนาพระปริตรนะครับ ดังนั้นสรุปว่าคำอาราธนาพื้นฐานมีอยู่3อย่างนะครับ 1. อาราธนาศีล 2. อาราธนาธรรม 3. อาราธนาพระปริตร ข้อที่4ครับคำอาราธนาอื่นๆข้อที่4เนี่ยก็คือคำอาราธนาอื่นๆเช่นอะไรบ้าง คำอาราธนาอื่นๆเมื่อครั้งผมได้ไป ร่วมพิธี ทำบุญประจำปีของหลวงพ่อพระเทพยานเวทีบุญมาสังเขป อดีตหลวงพ่อเจ้าวาดวัดมงคลทับคล้อพิจิตร ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดและก็เป็นสำนักเรียนที่กระผมนั้นได้อาศัยร่มเงาบุญของหลวงพ่อครูบาอาจารย์ได้ศึกษาบาลีอยู่ วันที่ 14-15 มีนาคมของทุกปี พวกเราชาวศิษย์วัดมงคลทับเคราะห์ก็จะมีนัดกัน ที่วัดมงคลทับเคราะห์ไปทำบุญอุทิศให้กับหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดและครูบาอาจารย์รูปอื่นๆนะครับ วันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ศิษย์วัดมงคลทับเคราะห์ ก็ได้จัดงานวันกตัญญู ทำบุญอุทิศ ให้กับหลวงพ่อพระเทพยานเวทีที่วัดสร้อยทองกรุงเทพมหานคร เนื่องในวันมรณภาพของหลวงพ่อ แต่ว่าผมติดภารกิจที่จังหวัดเชียงรายก็เลยไม่ได้ไปร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนั้น แต่ก็ได้ส่งปัจจัย ไปร่วมทำบุญกับศิษย์พี่ครูบาอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่โยงเรื่องนี้มาก็เพื่อที่จะเรียนกับท่านผู้ชมว่า ในปีที่แล้วในพิธีทำบุญที่วัดมงคลทับคล้อนั้น ในพิธีสวดพุทธมนต์นั้น ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรก็คือนาวาเอกวิโรจน์พิษเพ็ง อดีตอนุศาสนาจารย์กองทัพเรือซึ่งเป็นศิษย์พี่ และก็อีกศิษย์น้องคนหนึ่งก็คือน้องสุพีแก้วมาก ในวันนั้นได้ยินน้องสุพีใช้คำอาราธนาพระสงฆ์ สวดพระพุทธมนต์ในพิธีทำบุญทักษิณานุปทานดังนี้ครับท่านผู้ชมครับวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะธัมมนิยามสุตังพลูทะมังคะลัง จากคำอาราธนานี้ท่านผู้ชมครับก็จะเรียนกับท่านผู้ชมครับว่าน้องพีนั้นกำลังปรุงคำแต่งคำและก็เปลี่ยนคำใหม่เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในคำอาราธนา โดยเติมคำว่าธรรมนิยามสุตตังเข้าไป ถ้าหากว่าถามว่า ผิดไหม ก็ไม่ผิดครับท่านผู้ชมครับธรรมนิยามสุตตังนั้นถูกทั้งวิภัตติและปัจจัย ในการเสริมเข้าไปในคำอาราธนา ในพิธีสวดพระพุทธมนต์ในครั้งนั้น หรือ จะเปลี่ยนจากธรรมนิยามสุตตังเป็นธรรมจักกังก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าจะใช้คำอาราธนาตามที่พระสงฆ์สวดพุทธมนต์ ท่านใช้สวดธรรมนิยามก็ใช้คำว่าธรรมนิยามสุตตังพลูธรรมังคลัง ถ้าท่านสวดบทธรรมจักรก็ใช้ธรรมจักกังภูธรรมังคลังอย่างนี้ก็ได้นี่คือคำอาราธนาอื่นๆนะครับท่านผู้ชมครับที่ผู้รู้ ภาษาบาลีหรือ ผู้ที่มีภูมิรู้ในเรื่องภาษาบาลีอื่นๆนั้นท่านได้ปรุงคำเข้ามาผูกคำเข้ามาเพื่อเอามาใช้ในการประกอบพิธีก็ถือว่าใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากคำอาราธนาอื่นๆแล้วประการที่5ก็คือคำอาราธนาตามท้องถิ่นครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งแต่ละท้องถิ่นนั้นก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีคำอาราธนาแตกต่างกันไปตามท้องถิ่นนั้นๆผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นวัฒนธรรมล้านนา ก็จะมีคำอาราธนาทั้งสองรูปแบบก็คือรูปแบบที่เป็นภาษาบาลีตามแบบฉบับเดิม รูปแบบที่สองก็คือคำอาราธนาแบบท้องถิ่นหรือตามวัฒนธรรมล้านนา ผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชม ขอออกตัวอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคำอาราธนาธรรมของล้านนาเนี่ย ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งภาษาบาลีผสมไทย และก็แต่ละสำนวนของพ่ออาจารย์มัคคนายกก็ไม่เหมือนกันครับท่านผู้ชมเช่นสายสันป่าตองก็จะมีการผูกคำ อีกแบบหนึ่งถ้าเป็นทางเหนือแม่ริมแม่แตงก็จะมีผูกคำอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่า เป็นคำอาราธนาที่ใช้ในพิธีเหมือนกัน จะแตกต่างกันที่สำนวนนะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตยกตัวอย่าง เวลาจะอาราธนาธรรมเนี่ย ท่านก็ใช้คำนี้ครับ พรหมมาพรหมมาเลยต้นอกแอ่นทาทองแท่นกระดานทอง ทำอันใด มีทำนองของพระพุทธเจ้าผู้ข้าน้อยผู้ม่อนน้อยขออาราธนาฟัง ธรรมาธัมมังอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนานังกโร มาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าสำเนียงผมเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่าคำอาราธนาธรรมของพื้นเมืองก็จะมีสมบัติสำนวนอยู่ประมาณนี้จะแตกต่างกันบ้างก็แล้วแต่จะสุดท้ายก็จะลงด้วยคำว่าปาชังกโรมะก็คือขออาราธนาแสดงธรรมนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับ และก็ ของพี่น้องล้านนานี่ขอโทษของพี่น้องอีสานนี่ผมก็เคยฟังเพราะมากนะครับ ของล้านนาถ้าเป็นคนเก่าคนแก่อาราธนาธรรมนี่ก็เพราะมากเช่นเดียวกันนะครับนี่คือคำอาราธนาใช้ในพิธีทำบุญของพี่น้องชาวพุทธเราในพิธีทำบุญต่างๆก็มีดังที่ผมได้นำเรียนมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือว่าบ้านท่านผู้ชมนะครับมีสมบัติสำนวนอะไรที่ไพเราะเพราะพริ้งอย่างไรก็เอามาเผยแพร่กันนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้คำอาราธนาในพิธีกรรมทำบุญของพี่น้องต่างๆนะครับนั้น พิธีกรรมทุกพิธีจึงต้องมีคำอาราธนาแต่ว่ามีคำอาราธนาหลักอยู่3อย่างอาราธนาศีลอาราธนาธรรมอาราธนาพระปริตรนะครับส่วนคำอาราธนาอื่นๆเป็นคำอาราธนา รวมทั้งคำอาราธนา ตามท้องถิ่นเป็นคำอาราธนาที่ครูบาอาจารย์ท่านผูกขึ้นมาเพื่อเอามากล่าวมาอาราธนาในพิธีทำบุญนั้นๆนะครับนี่คือสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับในคำอาราธนาต่างๆท่านผู้ชมมีข้อสงสัยประการใดหรือว่าจะแสดงทัศนะเพิ่มเติมอย่างไรก็ขออนุญาตขอเรียนเชิญครับแต่ขออนุญาตเมตตาธรรมกับท่านผู้ชมว่าเราจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะไรกันนะครับเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับวันนี้นำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเชิญทุกท่านได้กราบลา หลวงพ่อหินพร้อมกันเพื่อความเป็นสิริมงคล และขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านได้กราบลาหลวงพ่อหินพร้อมกัน และก็ขอให้แฟนรายการรุ่งสารดีทุกคนนั้น จงโชคดีมีความสุขกันทุกคนครับ